เดี๋ยวเราจะเจีย บริเวณขอบตรงนี้นะครับ ให้มันเรียบๆนะครับ ตัวเนี้ย ถ้าเป็นประแจแหวนเนี่ยเขาจะทำเป็นลักษณะเป็น ร่องบุ๋มเข้าไปนะครับ เวลาที่จับชิ้นงานเนี่ยมันจะจับได้ไม่เต็มที่ มันจะจับได้แค่นิดเดียวนะครับ เราก็จะ เจียปาดตรงนี้ออกให้มันเรียบเสมอนะครับ สองด้านเลย แต่ว่าเวลาใช้งานจริงเนี่ย ไอตัวที่จับชิ้นงานเนี่ยมันจับได้ไม่เต็มที่นะครับ ก็เราก็จะเจียออกแค่ด้านเดียวนะครับ ด้านนี้เราไม่ค่อยได้ใช้ เราใช้แค่ด้านนี้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการเจียขอบที่มันเป็นนูนๆเนี่ยออกไปแล้วนะครับนี่ เจียออกไปเลย อันเก่าเนี่ยมันจะเป็นนูนๆลักษณะแบบนี้ อันนี้ผมก็ วิศวกรเขาน่าจะมีเหตุผลนะครับที่ทำแบบนี้นะครับ แต่ว่าความเป็นจริงแล้วมันใช้งานลำบากนะครับ ก็คือว่าน็อตมันจับไม่เต็มหน้านะครับ ตัวนี้มันจับไม่เต็มหน้าของน็อตนะครับ เราก็เลยต้องเจียออกนะครับ เพื่อที่จะได้ ประแจตัวนี้มันจะได้จับได้เต็มหน้านะครับ เวลาที่เราขันมันจะได้ไม่รูดนะครับ ไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่เจียออกเนี่ย เวลาที่เราขันเนี่ยมันชอบรูดนะครับ ชอบรูด เหลี่ยมมันชอบรูด เพราะว่าเหลี่ยมเนี่ยมันเกาะแค่ครึ่งเดียวนะครับ อีกครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ยด้านขอบเนี่ยมันไม่เกาะนะครับ ก็อันนี้เป็นเหตุผลที่ผมได้เจียออกนะครับ